สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะมาดูกันว่าตะกร้อมือมีกี่แบบ จริงๆก็มีมากมายหลายแบบนะคะ เราจะมาดูกันเฉพาะแบบหลักๆที่เราใช้กันส่วนใหญ่ค่ะ แบบแรกก็คือ balloon whisk ค่ะ แบบนี้จะเหมาะกับการตีวิปปิ้งครีม เมอแรง หรือใช้ในการคนส่วนผสมของแห้งหรือของเหลวที่ต้องการความเบามือค่ะ แบบที่สอง French whisk ก็จะรูปร่างคล้ายกับแบบแรกแต่อาจจะดูเรียวกว่านะคะ การใช้งานก็เหมือนกันค่ะ แบบที่สาม Non-stick whisk แบบนี้จะเคลือบด้วยซิลิโคน เหมาะกับการใช้งานในภาชนะเคลือบเพื่อไม่ให้เกิดรอยขีดข่วนค่ะ แบบที่สี่ Ball whisk เหมาะกับการตีไข่ขาวหรือซอสค่ะ และแบบที่ห้า Cake whisk แบบนี้จะเหมาะกับการตีวิปปิ้งครีม เพราะว่ามีลูกบอลกลมๆอยู่ด้านในนะคะ จะช่วยให้การตีง่ายขึ้นค่ะ